แทนเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมไหวไหม
แล้วเป็นยังไงคะ
ไม่ไม่เหนื่อยไหว
สุขภาพท่านไหว
เหมือนเดินคล่องขึ้นอ่ะลุงทำไมเดินคล่องขึ้น สุขภาพใจดีใช่ไหม กำลังใจดีใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ใช้แรงบันดาลใจใช้ใจบันดาลแรงใช้ใจบันดาลแรง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ท่านรองคะทำไมเปลี่ยนไปประชุมพรรคจากที่พรรคไปประชุมที่ป่ารอยต่อคะวันนี้มีประชุมพรรคที่ป่ารอยต่อใช่ไหมคะ
เขามีเขามีเขามีคนประชุมอยู่
แล้วทำไมเปลี่ยนจากพรรคไปป่ารอยต่อคะ
อะไรนะ
ประชุมที่พรรคหรือประชุมที่ป่ารอยต่อคะ
ประชุมที่พรรค
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยว
แล้วลุงจะต้องเข้าพรรคไหมคะเนี่ย
เป็นไงเจ็ดวันรับคำรักรักษาแทนเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมไหวไหม
แล้วเป็นยังไงคะ
ไม่ไม่เหนื่อยไหว
สุขภาพท่านไหว
เหมือนเดินคล่องขึ้นอ่ะลุงทำไมเดินคล่องขึ้น สุขภาพใจดีใช่ไหม กำลังใจดีใช่ไหมคะตัวลุงเองอะฮะ พร้อมสู้
ไม่ใช่ใช้แรงบันดาลใจใช้ใจบันดาลแรง
ท่านรองคะมีการพูดคุยเรื่องสันติสุข